สไตล์ของพวกเรา นั้นจะเห็นว่าตู้นั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่บางคนบอกว่าไม่เอาดีกว่าแหมไม่อยากเลยเพราะว่าอายที่ไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะแบบมีความรู้สึกว่าขี้อายแล้วก็ไม่กล้าที่จะ แสดงออกอย่างบางคนเนี่ยบอกว่าโดยเฉพาะผู้ชายไทยนะคะสามีนั้นเองก็เป็นนะคะได้ของฟรีได้ของแจกของแถมไม่เอาเอ๊ะไม่เข้าใจไอเราผู้หญิงไทยอย่างเรามีความรู้สึกว่าของแจกของฟรีของแถมเนี่ยเราจะชอบมากเพราะมีความรู้สึกว่ามันดีอะแต่ว่าเครื่องนี้ถ้ามาเมืองไทยคิดว่าผู้หญิงน่าจะเยอะนะคะเพราะผู้หญิงของเราเนี่ยชอบของฟรีชอบของแถมเพราะผู้หญิงเก็บเงินเก่งแล้วก็รักษาผลประโยชน์ให้กับตัวเองได้ดีแต่ผู้ชายไทยอาจจะไม่กล้านั้นก็มาลองดูกันนะคะใครหน้าบางก็อาจจะอดทานกาแฟฟรีแต่ถ้าใครที่แบบว่ากล้าแสดงออกชอบที่จะโชว์อะไรต่ออะไรนะคะเพื่อได้ของฟรีนี้ก็เชิญเลยนะคะหวังว่าเร็วๆนี้ก็คงจะเข้ามาสู่เมืองไทยเอาละค่ะวันนี้ก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
เราจะพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมกลับมาช่วงหน้านะคะ จะเป็นช่วงสรุปข่าวสังคมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ Social News ค่ะ
นิตยสารไทยแลนด์เทเลอร์จัดงานฉลองครบรอบที่ 11 ปี ในธีมสุดแซ่บเลสวอน
SME Bank สถาบันการเงินของรัฐที่สนับสนุนเงินทุนและการพัฒนาผู้ประกอบการไทย
ขนมเปี๊ยะตรามิสเตอร์ชูนะครับของผมเนี่ยมีคุณสมบัติแป้งนุ่มไส้นุ่มรับทานง่ายไม่ฝืดคอผมคิดจะทำกล้วยอบต่อก็เลยลองไปที่ SCB Bank ดูสุดท้ายได้รับคำตอบว่าอนุมัติเงินกู้แล้วทำให้ผมเนี่ยต่อยอดธุรกิจทำให้ธุรกิจผมโตมาได้ขนาดนี้แล้วก้าวหน้าต่อมา
นึกถึงเงินทุนปรึกษา SME Bank ได้ที่สาขาทั่วประเทศโทร 1357
วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคมและความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาดใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียวในรายการเจาะข่าวเล่าความกับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาทาง TNN 24 ร่วมสนับสนุนโดย GM นิตยสารสำหรับผู้ชายที่มียอดผู้อ่านสูงสุดตลอด 25 ปี ครบเครื่องเรื่องที่ผู้ชายต้องรู้ พบกันทุกเดือนที่แผงนิตยสารใกล้บ้านคุณ เข้าสู่ช่วงสรุปข่าวสังคมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ Social News แล้วค่ะ เราติดตามเรื่องของอีเวนต์ดีๆ งานดังๆ ปาร์ตี้เด็ดๆ ได้ที่นี่นะคะ เริ่มกันด้วยงานใหญ่ ครบรอบ 21 ขวบปีในประเทศไทยของ Thailand Tatler ค่ะ จัดงานอีเวนต์สุดอลังการแซ่บมากเลยทีเดียวนะคะ เซเลบที่ไปร่วมงานนั้นเปรี้ยวจี๊ดกันทุกคน เพราะว่าคอนเซปต์ของปีนี้นั้นเป็นคอนเซปต์ที่ใช้ชื่อว่า Red Swan ให้แต่งกายนั้นมีขนนกสีแดงประดับกัน เราไปดูรายละเอียดในงานกันค่ะ
นิตยสาร Thailand Tatler จัดงานฉลองครบรอบ 21 ปี ณ ห้องแกรนด์บอลลูมโรงแรมโซฟิเทลสุขุมวิท โดยงานนี้มีคอนเซปต์สุดแซ่บนั่นก็คือ Red Swan โดยให้แขกผู้มีเกียรติที่จะเข้ามาร่วมงานจะต้องแต่งกายประดับประดาด้วยขนนกสีแดง ภายในงานมีการแสดงโชว์หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นวงบางกอกซิมโฟนีออเคสตราที่มาร่วมบรรเลงเพลงอันไพเราะ การแสดงบัลเล่ต์แฟชั่นโชว์เครื่องเพชรสุดหรูจากสิรินภาไดมอนด์และไฮไลท์ของงานในค่ำคืนนี้นั่นก็คือการมอบรางวัลบุคคลดีเด่นในแต่ละด้านของแวดวงสังคมค่ะ
คือธีมของเราปีนี้นี่คือRed Swan เหรอหงส์สีแดงแทนที่เป็นหงส์สีดำอะนะคะเพราะดำมันไม่ค่อยมีมงคลมากใช่ไหมคะสีแดงก็คิดว่าจะสวยกว่าคือทุกปีเนี่ยตอน Tatler จัดงานครบรอบของเราเนี่ยเราพยายามจะหาธีมอะไรที่ทุกคนสามารถที่จะมาสนุกกับเราแต่งชุดนะคะมาสนุกกับเราได้อะนะคะความจริงก่อนอื่นก็ต้องคือรู้สึกขอบคุณอย่างมากเลยนะคะผู้ที่สนับสนุนเรามาตลอดนะคะเพราะทุกปีที่เราจัดงานเนี่ยก็จะมากันแบบว่าค่อนข้างที่จะ แยะกันมากเลยนะคะมาสนุกสนานกับเรานะคะ
บรรยากาศภายในงานได้ถูกเนรมิตไปด้วยชุดสีสันสดใสที่ตกแต่งด้วยขนนกและช่อดอกไม้มากมายที่มาร่วมแสดงความยินดีกับนิตยสาร Thailand Tatler งานนี้ได้รับเกียรติจากแขกผู้มีเกียรติจากหลากหลายวงการในแวดวงสังคมเข้าร่วมแสดงความยินดีกันอย่างอบอุ่น
ปีนี้ก็ Thailand Tatler ครบรอบ 21 ปีแล้วก็เป็นนิตยสารที่อุ้มติดตามมานาน แล้วก็ให้สาระดีๆ ค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแฟชั่น หรือว่า Society ต่างๆ ก็ขออวยพรให้อยู่คู่กับประเทศไทยไปนานๆ ทั่วโลกเลย แล้วก็อุ้มก็จะอุดหนุนเป็นอย่างดีตลอดไปค่ะ คุณแม่
ค่ะก็เหมือนกันค่ะก็ รู้จัก Thailand Tatler ตั้งแต่ปีแรกเลยที่อยู่เมืองไทยนะคะได้ขึ้นปกเขาด้วย <laughs> แต่ตอนนี้ไม่รู้เขาจะเชิญขึ้นปกอีกไหมเนี่ย <laughs> นะคะก็ ให้เขาเจริญเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆตลอดไปเลยค่ะ
มาถึงข่าวคราวของกิจกรรมสาธารณกุศลระดับสากลกันบ้างนะคะสโมสรซอนต้ามาอยู่ในประเทศไทยหลายปีแล้วนะคะล่าสุดเปิดคลับที่ 9 ไปเรียบร้อยแล้วเมื่อเร็วๆนี้เราไปดูหน้าตากันว่าซอนเชียนของสโมสรซอนต้ากรุงเทพ 9 นั้นมีใครบ้างและใครเป็นนายกสโมสรค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้สโมสรซอนต้ากรุงเทพ 9 ได้รับสถาปนาเป็นคลับลำดับที่ 1896 ของสโมสรซอนต้าสากล จึงได้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารครั้งแรกของสโมสรซอนต้ากรุงเทพ 9 ณ วิกเตอร์คลับชั้น 8 พาร์คเวนเจอร์อีโคคอมเพล็กซ์ถนนเพลินจิต ภายใต้คอนเซปต์ Green Meeting in Green Place with Green Mind สำหรับไฮไลท์ในการประชุมได้มีการร่วมมือกันสนับสนุนการประชุมในรูปแบบของลดภาวะโลกร้อน ซึ่งถือเป็นสโมสรแรกที่ต้องการให้สนับสนุนการประชุมในรูปแบบ Paperless ณ อาคารพาร์คเวนเจอร์ซึ่งเป็นสถานที่ที่ได้รับการออกแบบและก่อสร้างในแนวคิด Green Building Concept ภายในงานยังได้รับเกียรติจากท่านผู้หญิงพูนทรัพย์นพวงศ์ณอยุธยา ผู้ก่อตั้งสโมสรซอนต้ามอบเงินเพื่อสนับสนุนกิจกรรมสโมสรเพื่อเด็กและสตรีให้แก่มูลนิธิปวีณาหงสกุล และร่วมแสดงความยินดีแก่ซอนเชียนปณิตากัมพูณอยุธยา ในโอกาสที่ได้รับตำแหน่งปลัดกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะสวัสดีค่ะซอนเชียนโรมนีเทียนประสิทธิ์นะคะเป็นนายกก่อตั้งของสโมสรซอนต้ากรุงเทพ 9 เบอร์ 9 นะคะเลขสวยมากเลย วันนี้เปิดประชุมครั้งแรกเลยนะคะ เราก็ได้ท่านผู้หญิงพูนทรัพย์นพวงศ์ณอยุธยา แล้วก็ท่านประธานกิตติมศักดิ์ของเรานะคะผู้ก่อตั้ง แล้วก็ Honorary Advisor มากมายมาร่วมประชุม แล้วก็เราได้รับวิสัยทัศน์นะที่เราจะต้องทำจากโลกจากซอนต้าโลกเลยนะคะ ก็คือทำยังไงเราจะต้องลดในเรื่องของความรุนแรงที่มีต่อเด็กและสตรีลงในประเทศไทยเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในสโมสรซอนต้า 9ของเราก็เลยร่วมกันกับมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีค่ะ ที่จะช่วยกันรณรงค์แล้วก็ช่วยพี่ปวีณาหงสกุลในทุกๆด้าน แล้วก็ท่านก็ได้รับเชิญแล้วนะคะว่าจะไปดูที่มูลนิธิของท่าน แล้วก็ทางคลับก็จะสปอนเซอร์แล้วก็ดูแลทุกอย่างให้
สิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือทาง สโมสรสันต้าเก้าเนี่ยนะคะใต้การนำของนายกรมนีเนี่ยก็เห็นความสำคัญในเรื่อง ปัญหาของเด็กและสตรีนะคะปัญหาการละเมิดสิทธิซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งสิทธิทางเพศสิทธิทาง สิทธิมนุษยชนอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งฉันเห็นว่าการมีส่วนร่วมเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะเพราะว่าปัญหาของสังคมเนี่ยไม่ใช่ปัญหาคนใดคนหนึ่งแต่ปัญหาที่ทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมและนั้นก็รู้สึกภูมิใจมากค่ะที่ สโมสรซอนต้าเก้านะคะโดยท่านนายกรมนีเนี่ยได้เห็นความสำคัญตรงนี้แล้วก็จะร่วมมือกันและวันนี้ก็ได้ร่วมบริจาคเงินซึ่งเราก็คิดว่าตรงนี้ค่ะเป็นเรื่องของ การเดินหน้านะคะที่จะช่วยเหลือสังคมเพื่อเยาวชนของเราที่เป็นอนาคตของประเทศชาติค่ะขอบคุณค่ะ
เข้าสู่ช่วงเปิดเมนูเด็ดในช่วงชิมชิลๆแล้วนะคะ เช่นเคยวันนี้เราได้เซเลบสาวเพื่อนซี้กลุ่มใหญ่เลยทีเดียวค่ะ มาพาคุณผู้ชมนั้นไปชิมอาหารจีนกันนะคะ ห้องอาหารจีนไฮชินโหลที่โรงแรมอมรีวอเตอร์เกตขึ้นชื่อว่ามีเชฟที่เก่งมาก แล้วก็บ่อยครั้งที่เอาเชฟ import เข้ามาเลยนะคะ ทั้งจากแผ่นดินใหญ่แล้วก็ฮ่องกงล่าสุดนั้นเราไปดูสิคะว่าเมนูเด็ดเป็นอะไรบ้างในช่วงเดือนนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงชิมชิวๆเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกลุ่มเซเลบสาวเพื่อนซี้ที่จะอาสาพาคุณผู้ชมไปชิมชิวๆกันในวันนี้ค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าสาวๆจะพาเราไปที่ไหน และจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ เพื่อนๆก๊วนอิ่มจังตังอยู่ครบของพวกเรานะคะ มาเจอกันเนื่องจากว่าเป็นเดือนเกิดของพวกเราที่เกิดใกล้เคียงกันคือสิงหากันยาค่ะและช่วงนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะไปชิมอาหารกันนะคะ ลองดูว่าอะไรที่ถูกใจพวกเราบ้างนะคะ พบกับช่วง ชิมชิวชิวตามเรามาเลยค่ะ
ห้องอาหารจีนไหชินโหล เป็นหนึ่งในจำนวน 5 ห้องอาหารของโรงแรมอมรีวอเตอร์เกตกรุงเทพ ซึ่งมีทีมพ่อครัวมืออาชีพ ชาวฮ่องกงที่ประสบการณ์สูง และเป็นผู้สร้างสรรค์อาหารทั้งหมด และห้องอาหารจีนไหชินโหลยังติดอันดับจากหนังสือคู่มือนักชิม ภัตตาคารชั้นเยี่ยมจาก100ร้านค้าของฮ่องกงอีกด้วยนะคะ เราไปดูกันว่าเมนูแนะนำของสาวๆจะเป็นอะไรค่ะ
ชิมชิวชิวของเราช่วงนี้นะคะ เราจะสตาร์ทด้วยออเดิร์ฟนะคะ ซึ่งเป็นของโปรดของมีของไก่ด้วย แล้วก็ของนุชชี่ด้วยนะคะ คุณไก่ชอบอะไรคะ
ชอบหมูแดงค่ะ สุดยอดแล้วที่นี่ต้องมาทานที่อมรีวอเตอร์เกตเท่านั้น ไม่ต้องไปถึงฮ่องกง มาถึงที่นี่นี่เนื้อนุ่ม สุดยอดพอเข้าปากปั๊บนี่แบบว่า
พอพี่กลัวว่าไก่จะแย่งของพี่หมดเพราะว่าพี่ก็ชอบหมูแดงเหมือนกัน
นี่นุชชี่จะทานอะไรล่ะ
นุชชี่
แมงกะพรุน work ที่สุดกรอบกรอบกรอบแล้วก็อร่อยมันกินและเคี้ยวเพลิน
ไม่มีพวกทราย
ไม่มีทรายนะคะเขาบอกไม่มีทรายที่นี่ทำสะอาดมาก
ค่ะสำหรับเมนูเด็ดที่เราทำให้เราทั้งสองคนสวยมาจนทุกวันนี้ เพื่อสุขภาพจริงๆค่ะ ฟังดูแล้วเหมือนแบบธรรมดามากคือเต้าหู้ทอด แต่จริงรสชาติไม่ธรรมดา
ที่นี่ทำไมมันแปลกไม่เหมือน
ใช่ค่ะ มันจะกรอบนอกนุ่มใน เหมือนเราสองคน
อุ้ยน้องแอนถ้าเกิดว่าเราไปที่ไหนเนี่ยนะไม่มีเป็ดนี่เราคงตายเลยนะเพราะเป็ดคือชีวิตชีวิตพี่คือเป็ด เพราะว่าเวลาทำงานเนี่ยนะคะมันก็ต้องทำได้หลาย ๆ อย่าง หากินได้หลาย ๆ อย่างเหมือนเป็ดนั่นเอง ก็เลยแบบว่ารักแล้วก็ชอบเป็ดเป็นพิเศษโดยเฉพาะเป็ดที่นี่เนี่ยเป็นเป็ดที่หลายอย่างเลยนะน้องแอนชอบเป็ดที่นี่เพราะอะไรคะ
ก็กรอบค่ะหนังบางนะคะแล้วก็มีเครื่องเคียงครบทุกอย่างเนี่ยค่ะรอทานอยู่เนี่ยค่ะ
โอ้โหนี่แต่ของพี่เนี่ยนะเป็ดที่บอกว่าเป็ดเนี่ยที่นี่เลือกได้นะคือว่าหนึ่งเราจะแบบว่าเป็นแบบหนังบางๆไม่มีไร้ไขมันไม่มี fat เลย non fat เป็นเป็ดปักกิ่งแบบ non fat ก็ได้ หรืออีกอันนึงแบบว่าจะเอาแบบ aromatic นะให้แบบมีเนื้อด้วยก็ได้เห็นไหมสั่งได้ในตัวเดียวกันด้วยนะ สามารถทำได้ที่อื่นไม่ได้ต้องที่อมรีวอเตอร์เกตเท่านั้นใช่ไหม
แหมก็รออยู่นะว่าเมื่อไหร่จะคิวเราสักทีนะพี่นะ คนอื่นนี่รับไปแล้วนะ ทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่นะ ของเรานี่กุ้งค่ะ กุ้งค่ะ กุ้งที่นี่นะไม่ใช่เป็นกุ้งตัวเล็กๆนะคะ เป็นกุ้งมาหึมาค่ะ ที่พี่สีชอบมีพี่สีชอบสั่งแล้วสั่งอีกสั่งแล้วมากี่ครั้งกี่ครั้งนี่พี่สีสั่งกุ้งใส่มายองเนสเหตุผลเพราะว่า
ใช่ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นกุ้งจริงๆ มันไม่ได้วิญญาณกุ้งนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ที่อื่นเนี่ยชอบเสิร์ฟในสลัดผลไม้ ซึ่งพี่ไม่เป็นบังเอิญเป็นคนไม่ทานผลไม้
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหอันนี้นี่ถูกสเปคเป๊ะ
ไฮไลท์ของงานนี้คงจะพลาดไม่ได้กับเค้กวันเกิดที่ทางโรงแรมได้จัดเตรียมเซอร์ไพรส์ให้กับลูกค้า ท่านผู้ชมท่านใดสนใจไปฟังรายละเอียดได้เลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะให้มาลิ้มลองกันนะคะที่ห้องไฮชินโร อยู่ชั้น 5 ของอมรีวอเตอร์เกตค่ะเรามีหลากหลายเมนูมากมายที่ให้คุณผู้ชมได้มาเลือกกันนะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะเรามีโปรโมชั่นตลอดทั้งปีในเรื่องของเค้กวันเกิดค่ะถ้าคุณผู้ชมมาแล้วก็จองโต๊ะล่วงหน้าเนี่ยนะคะไม่ว่าจะกี่ท่านนะคะเรามีเค้กวันเกิดให้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าเป็น10ท่านขึ้นไปเนี่ยเป็นโต๊ะ private ซึ่งเรามีห้องส่วนตัวให้อยู่แล้วเนี่ยเราจะจัดสิ่วท้อให้นะคะสำหรับ birthday ในวันนั้นค่ะยังไงมานะคะอยู่ที่ชั้น 5 อมรีวอเตอร์เกตค่ะผู้บริหารทุกคนรวมทั้ง พนักงานทุกคนนะคะจะรอรับคุณผู้ชมอยู่ที่นี่พร้อมจะให้บริการตลอดค่ะ
ห้องอาหารจีนไหชิโหลอมรีวอเตอร์เกตกรุงเทพ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสำรองที่นั่งได้ที่ 026539000 ต่อ 365 หรือ 366 ค่ะ
เข้าสู่ช่วงสรุปข่าวท่องเที่ยวที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ Travel News Network นะคะ เราจะเริ่มกันด้วยนิทรรศการแสดงภาพถ่ายที่ได้รับรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยหรือว่า Thailand Tourism Awards ซึ่งจัดกันไปที่ Central พระราม 9 เมื่อเร็วๆนี้นะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะเผยแพร่ว่าเมืองไทยนั้นเนี่ยมีอะไรน่าเที่ยวบ้าง รวมทั้งเรื่องราวเด็ดๆของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในช่วงสัปดาห์นี้ไปติดตามกันค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดงานนิทรรศการแสดงภาพถ่ายผลงานที่ได้รับรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย งานนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์การประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย ผ่านการจัดแสดงนิทรรศการภาพถ่ายของแหล่งท่องเที่ยว สถานประกอบการ ชุมชน หน่วยงานและองค์กรที่ได้รับรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย ในรูปแบบของ Hall of Fame เพื่อเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ให้เกิดการรับรู้อย่างกว้างขวาง กระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวไปสู่สถานที่ที่ได้รับรางวัลเหล่านั้น รวมถึงสร้างการจดจำคุณค่าของรางวัลนี้ผ่านสัญลักษณ์รูปกินรี เพื่อให้นักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไป ตระหนักในการบริหารจัดการองค์กร ด้วยความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยรูปแบบนิทรรศการจะเป็นการแสดงภาพถ่ายจำนวน 112 ภาพ ประกอบไปด้วย ภาพแหล่งท่องเที่ยว ที่พัก ชุมชน องค์กร หน่วยงาน และรายการนำเที่ยวที่ได้รับรางวัลจากการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย และในโอกาสวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมา เป็นวันที่องค์การการท่องเที่ยวโลกกำหนดให้เป็นวันท่องเที่ยวโลก World Tourism Day ทางททท.จึงได้เห็นความสำคัญ และจัดให้มีส่วนร่วมผลักดันแนวคิดการส่งเสริมการท่องเที่ยวในมิติที่ยั่งยืนให้เป็นที่รับรู้ และขยายการมีส่วนร่วมในวงกว้าง และขยายการมีส่วนร่วมให้เกิดวงกว้างในทุกๆ กลุ่มที่เกี่ยวข้อง ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเชื่อมั่นว่าแนวคิดดังกล่าวจะได้รับการตอบรับ และการต่อยอดจำนวนรางวัลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยพิธีมอบรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยครั้งที่ 9 จะจัดขึ้นอีกครั้งใน 1 ปีข้างหน้าก็คือวันที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2556 ค่ะ
เรื่องของการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยนะครับ ซึ่งเรายึดแนวทางในเรื่องของการบริหารจัดการ แล้วก็ความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก นั่นก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนนะฮะในแต่ละปีเนี่ยเราจะประกวดทุก 2 ปีนะครับแล้วก็ในหลักเกณฑ์การประกวดเนี่ยเราจะแบ่งเป็นประเภทประเภทยกตัวอย่างเช่นเรื่องที่พักนะครับแหล่งที่เป็นการบริหารจัดการโดยองค์กรส่วนท้องถิ่นนะครับเป็นเรื่องของการประชุมเป็นเรื่องของรีสอร์ทเป็นเรื่องของกิจกรรมเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับแล้วก็เราจะมีคณะกรรมการในแต่ละชุดที่จะเดินจะเริ่มจากการที่ท่านผู้สนใจเนี่ยนะครับเสนอ โครงการของท่านเข้ามานะครับพร้อมกับรายละเอียดแล้วก็จะมีการพิจารณาเบื้องต้นนะครับสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์เนี่ยก็จะมีการส่งคณะกรรมการเนี่ยไปตรวจพื้นที่จริงแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการ ให้คะแนนซึ่งก็จะมีรางวัลดีเด่นยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ แต่ละปีเนี่ยก็จะมีเข้ามาประกวดเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปีซึ่งเป็นเรื่องน่าดีใจนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกณฑ์ของรางวัลอุตสาหกรรมอันนี้เข้มเข้มมากนะครับเพราะว่าเราต้องการที่ให้เป็นรางวัลในระดับที่ ทรงเกียรติจริงๆนะฮะเพราะงั้นปีหนึ่งปีหนึ่งประมาณ300หรือ400รายที่ส่งเข้าประกวดเนี่ยก็จะมีผู้ชนะประมาณ100 112 รายอย่างเงี้ยนะครับที่จะได้รับ รางวัลอันนี้ไปแต่รางวัลอันนี้เนี่ยถือว่าเมื่อได้รับไปแล้วเนี่ยจะถือเป็นเกียรติคุณถือว่าสูงสุดนะครับสำหรับในเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวภายในประเทศไทยนะครับถือว่าเป็นมาตรฐานระดับที่ท่านผู้ที่จะเข้าไปใช้บริการหรือเข้าไป สัมผัสเนี่ยนะครับจะได้รับบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะฮะเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นลักษณะของการที่เราเชิดชูช่วยในเรื่องของการท่องเที่ยวในลักษณะที่เป็นการรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ด้วยนะครับ แล้วก็เราจะใช้ การมอบรางวัลนี้ตรงกับวันท่องเที่ยวโลกนะครับคือวันที่ 27 กันยายนนะครับซึ่งในโครงการอันล่าสุดเนี่ยเราก็เปิดรับสมัครมาแล้วนะครับแล้วก็จะเริ่มเข้ากระบวนการของการ คัดสรรแล้วก็เข้าไปตรวจ แหล่งท่องเที่ยวหรือว่าสถานบริการหรือโครงการที่นำเสนอ แล้วก็ไปประกาศผลวันที่ 27 กันยายนนะครับเราจัดงานอันนี้เพื่อเป็นการ เชิดชูเกียรตินะครับผู้ที่ดำเนินการได้เข้าเกณฑ์สูงสุดของรางวัลอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะฮะอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย แล้วก็เป็นการช่วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักครับผ่านสื่อมวลชนต่างๆ ว่าเมื่อท่านเดินทางท่องเที่ยวเนี่ย แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ เหล่านี้นะครับคือแหล่งท่องเที่ยวที่เราอยากจะแนะนำให้ท่านเข้าไปท่องเที่ยวให้ไปสนับสนุน แล้วก็อยากจะให้เป็นต้นแบบนะครับในการที่ดำเนินการในเรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะเป็นลักษณะของการพัฒนาอย่างยั่งยืน อันนี้นี่ก็จะเป็นเปรียบเสมือนเหมือนกับ Hall of Fame ของโครงการของผู้ประกอบการของแหล่งท่องเที่ยวของสถานบริการที่ดำเนินการแล้วก็มีการบริหารจัดการอย่างมีความรับผิดชอบต่อสังคม แล้วก็เน้นในเรื่องของการพิทักษ์สิ่งแวดล้อม แล้วก็การพัฒนาอย่างยั่งยืน ท่านได้มาสัมผัสนะฮะกับบรรยากาศที่เราจัดไว้ ก็ได้ดูภาพสวยๆ และขณะเดียวกันท่านก็จะรู้จักแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ที่อาจจะนะครับเป็นแรงบันดาลใจ เวลาที่ท่านจะไปเดินทางท่องเที่ยว หรือจะไปพักผ่อนเนี่ยก็จะได้ใช้บริการของผู้ประกอบการหรือของหน่วยงานต่างๆ เหล่านี้เนี่ยนะครับ ซึ่งท่านก็จะได้รับความสบายใจว่าท่านจะได้ไปใช้บริการนะในส่วนที่ท่านเนี่ยจะมีส่วนเชิดชูส่งเสริม และก็รักษาทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งทรงคุณค่าของประเทศไทยด้วยนะครับ
หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการเจาะข่าวเล่าความกับดิฉันอวัสดาปงมนตรีค่ะ คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกิดในช่วงเวลาใด สถานีข่าว TNN 24 ให้คุณได้ติดตามเหตุการณ์นั้นได้อย่างทันท่วงที ตามติดทุกสถานการณ์ข่าวสดได้ในทุกชั่วโมงข่าว TNN
ผมภูวเนศนรินทร์
และดิฉันณัฐ นัญญากร
จะมารายงานข่าวในช่วงเที่ยงคืนและตี 3
ติดตามข่าวสารในรอบดึกกับพวกเราได้ทางสถานีข่าว TNN 24 ทันทุกความจริง